สวัสดีครับ มื้อนี้พามาซิดปลาครับผม ปลาซิดบ่ไกลบ่ไกลครับ ซิดอยู่บ่อเจ้าของครับ พรานวุฒิเราสิเอาบักนิล นี่เห็นบ่ บักหางแดงใหญ่ๆ กว่าหมู่นะครับ สิได้บ่ได้ รอลุ้นกันครับ ทอด ลูกมันก็ออกมาหลายแล้วครับ อันนี้สิจัดการเอาแม่มัน โอ้ ตัวละเป็นโลแล้วครับ มันเป็นพุ้นละ ยับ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 อยู่ เห็นแล้วพี่น้อง เริ่มดิ้นแล้วครับ
ลูกมันยังมาตอดก่อนเนี่ย
เด้อ ปลานิลแดงบ่เอาเด้
เอา
ปลานิลแดงบ่เอา
เป็นแม่พันธุ์
เป็นแม่พันธุ์ เงียบเบิดตัวน่ะ เอา <laughs> ครับ มันก็หากินไปครับ เลี้ยงไว้ถ้าอยู่ถ้ากินแล้วครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิไปไสมาไสครับ โควิดครับ ถ้าอยู่แต่ไฮ่แต่นาเนาะ ชมบรรยากาศ กอไผ่ลมปลิวฟ้าฮ้อง โอ้ย ครับ คิดฮอดบ้านคิดฮอดซองบ่น้อ อยู่ทางไกลครับ ได้ปลาตะเพียนเฮาก็สิเอาไปลาบอย่างนั้นเนาะ
ลาบ
ลาบสุก ไงอะแม่
ลูกมัน
เฮ้ย ปลาสลิดก็มีวะ ขึ้นมากินเนี่ย ปลาสลิดก็มีพี่น้อง โอ้ ปลาธรรมชาติ ไงแล้วเนาะ ไงบึบแล้วเว้ย 7-8 ขีดพุ้นแล้วเนี่ย ได้แล้วไหมเนาะ
เสียดีเนาะ
หัวอาหารมื้อละเป็นสอบ
หัวอาหารเบิดจักสอบแล้ววุฒิ สอบใหญ่อะ
อึ๊บ
ขนาดลูกมันเลยนะ
ลูกมันแม่นบ่เนี่ย
นี่แหละลูกมัน
อีหลีอะ
เอ้ย ใส่ปลา เหลียวเห็นตัวบักนี่ โอ้ คือบ่เฮ็ดเงี่ยปลาค่อโลด ให้มันลอยดองดองดอง
ได้ใส่ไว้บ่
เงี่ยปลาค่อ
ใส่ไว้ไหน บ่มีอันเงี่ย
ครับ สงสัยสิได้อัน เลี้ยงลูกปลาขายได้นะบ่อเนี่ยเนาะ เฮ็ดเป็นบ่อเศรษฐกิจไปเลย หาเงิน
ลูกปลาหลายด้วยเนี่ย
แม่น
ว้า เอ้า
มีแต่ลูกปลานี่แหละเนี่ย
เอ้า มันขึ้นมาได้ยังไงวะ มาทางนั้นคือบ่มี ปลาดุกกินติ
โอ้ย โอ้ย ลูกมันกิน
ปลาดุกกินติพุทธ
ปลาดุกจังวะ
ปลาดุก ปลาดุก
อ๋อมันต้องเอาด่างรุ่นบักจากเซนเอามาใส่ปลาดุกอ่ะ
เห็นบ่อยู่เทิงขอน
เฮ้ยปืน เสี่ยวด่างจากเซนขึ้นมาใส่ปลาดุกตัวใหญ่ทำนั่น
ฮะ
โอ้ลูกจอดอยู่
คิดว่า
ดังอ่ะโอ้12เซนได้อยู่
ถือว่า
ถึก12เซน
จาก10 เซนเนี่ยพอดีเนาะ ปลาดุก ติดบ่
ติดอ๋อปลานิลแดงเลย
ลูกมันวะ
ปลานิลฝรั่งครับ แดงครึ่งอยู่นะ นี่ลูกมันนะ เห็นป่ะตัวแดงๆน้อยๆนะปุบละ
โอ้ยมาฮอดทีแล้วนี่
ยังตัวเดียวอะสิ
เออ
กำพร้าเลยเด้อ โอ้ ใส่ปัวเลยพุ่นละเก่งซ้ำอ่ะ ครับไก่ตีครับ ไก่ตีแต่บ่ได้ตี
ใกล้สิพอต้มแล้วเด้เนี่ย
ซาสิต้มได้อยู่ครับเนี่ย
ทำเนี่ย
กำลังพลอย ต้มกินคาบเดียวนะ
ขาวขาว
ฮะ
ขาว
ขาวดิ ขาวเดียวเบิดแล้ว
ยังไงก็มีอย่างน้อยพอดีทำมูลพอดี
เอาก็เอาหมูนั่นลดแล้ว
มูลบ่ได้เขาให้มาของแท้เขาเลย
<laughs> ของแท้เบิดปี วังโควิดซาวัง นั่น ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเด้อ ชนะนี่ได้ 3,000 แต่แพ้ได้เสียเท่าไหร่
กี่หมื่น
<laughs> เป็นหมื่น ตัวชนะเล่น 3,000 ครับ ตัวแพ้เล่นกันเป็นหมื่นโอ้
บ่เหลือดอก ยิ้มแล้ว
ยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่พุ่นล่ะ
ถึงว่ารอบใส่ยังวะ
ไม่สั่งนะ
เอาใส่ก็ได้มื่นเต้าเนาะก็ได้กินมื่นเด้
เอาใส่เดี๋ยวนี้ก็เอาหัวอาหาร
หัวอาหารล่อมันแล่นหมุนเข้าไป
วานลงใส่รอบเพิ่นก็
เอาเจ้าคือบ่เอาใส่หั่นล่ะ
เรียกตัวเอาโน่นน่ะ
เออ โอ้ยไป
เฮ้ย
ใส่รอบหัวอาหารล่อมัน เนี่ย
ก็กูเฮ็ดซั่นเนาะก็บอกให้บักนนกินเลย
โอ้ย หันงัวมี400ตัว500ตัวได้พ่องัวไปลาบกับใคร อันนี้มีแต่งัวงามเว้ย เอางัวงามครับ นี่ อันนี้แผนซองเด้อ <laughs>
เวลาจะคือว่าเจ้าเรา
ครับงงามครับ นวลแดง ท้องแดงนวลแดง บักม่วงวะลูก ครับ ไอ้ใส่รอบ ได้การแท้แล้วบ่
คิดว่าได้อยู่หรอก ถ้ามันเข่า
ขันมันเข่า
ถ้ามันเข่าโตไทยโตมันเนี่ย นี่ก็ได้
อ่ะรอติดตามกันไปครับ
ก็ ตัวใครตัวมัน
วางไว้บ่งใด วางไว้มุมนี่มันนี่มาเลย เอาเล่นน้ำแล้วครับ ได้ผลมาครับ รอให้น้ำมันเศร้าคุณแต่บัดเนี่ย มื่นเศร้ากูละเดี๋ยวเบิ่งไว้
วันนี้วัน นี่หรอ
แผนนี้สิได้ผลบ่ครับ อยากกินแต่บ่มีปัญญา
มีปัญญาดิ
เงิน ทางล่างไม่กะไร กัดสิแหทื่นมันก็สิซ้ำเอาไปเอาบุญละติ
ก็คือว่าหันปากของมัน
หันมาพี่ครับ ไก่
สูตรอะสูตร มาแล้วมันเข้ามาแล้วไหม มันสีวนติมันเข้าบ่ได้อะ
มีวะเนี่ย
เดี๋ยวจะรอมันรอบเพราะสิหมานมามื้อนะ นั่งลุ้นกัน
ปลาดุกไงเห็นไหม มันมาเพิ่นไปแทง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 ไปพอมันบ่มาตรงๆเพียมันต้องมา
คือจังสีแรงมันเนี่ย
อ้อมหนีบ้านเฮาอะเด้
ซื้อเพีย มันต้องมาซื้อตลาด
คนบนบานไว้หลายเด้บ่อย่าเฝ้าตกคอนะ มึงจะจื้อติวัด
เฝ้า
ฟ้าวหว่านข้าวหลาย บ่ตกซ้ำบัดทีนี้ ฟ้าวตกท้อ ข้าวบ่ทันหว่าน ผู้ใดก็ได้หั่นล่ะ ฟ้าเทวดาเพิ่นลงโทษละบาด กูสิเอาน้ำใส่หั่นบ่อใส่ห้วยสูดี สูมาห้ามกู มา แล้งไปอีกสูจักปีนึงดู <laughs> หมดละ
ฉีดยาเบิดปีเบิดชาติเนาะ
ยามเนี่ย เอาครับ ถึงเวลาเฮามาลุ้นกันแล้วครับ บัดทีนี้เฮาก็สิบ่สามารถสิใส่ไว้ได้ เพราะว่าปลาสิตายครับ ใช้เวลาไปประมาณ 20 นาทีพี่น้อง 20 นาที มันสิมีผลบ่ คันบ่มีผลก็
ฮื้อไว้
ฮื้อไว้ เอา
ใส่ไหม
มื้อใส่ไหมครับ โอ้ มันคือบ่ตำบ่หยังเนี่ย อึบ เออ ลูกปลาหยังน่ะเหรอ
ปลานิล
ลูกมันก็มีเนี่ย
ลูกปลานิล วุด รอดก็มี
มันมีอยู่ลูกปลานิลเจ้าน่ะ แต่ว่ามัน
มันบ่เหลือบ่หลาย
เหลือบ่หลาย มันกินไปนำเลย
มื้ออื่นค่อยสิใส่ใหม่อยู่
แม่นมื้ออื่นเนาะ มันมาลุ้นกัน แต่มื้อนี้ก็
บ่ใส่ไว้ดอก ย้านมันตาย
ย้านปลาตาย
เนี่ย ใส่ผัวรอดอะ นอนไปนำอันนั้นเลย
อ่ะ ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับ เบิ่งบรรยากาศ เว้ากันคุยกันซื่อๆ ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย